ศิตโมทีฟชีวิตแย่ เจอผลกระทบโควิด สิบเก้า ประกาศขายทุกอย่างที่มี นักร้องดังศิต โมทีฟ หรือประกาศิต สากลวารี แห่งวงโมทีฟ ทนแบกภาระไม่ไหว เจอพิษโควิด สิบเก้า ประกาศขายทุกอย่างที่มี หลังมีข่าวฮือฮาเมื่อปลายปีที่ผ่านมา กรณีที่ประกาศิต สากลวารี หรือศิต โมทีฟ นักร้องนำวงโมทีฟ หายตัวไปพร้อมรถยนต์ยี่ห้อ เมอร์เซเดสเบนซ์ ทำให้มีการประกาศหาตัวกันวุ่น เนื่องจากนักร้องหนุ่มกำลังป่วยซึมเศร้า ก่อนจะพบตัวและพาส่งโรงพยาบาล จากนั้นเจ้าตัวปรากฏในงานเทศกาลดนตรีพัทยามิวสิกเฟสติวัล สองพันยี่สิบ ตามตารางงาน โดยเผยว่ามีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจ ทำให้กลับมาสู้ต่อได้อีกครั้ง ส่วนอาการป่วยโรคซึมเศร้า อาจเป็นช่วงหนึ่งที่มีอาการเศร้า โดยไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไร และจะขอสู้กับมันล่าสุด นักร้องหนุ่มศิต โมทีฟ ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยได้ระบุว่า พี่ๆน้องๆที่โอเค ขออนุญาตขายกิจการเครื่องเสียงซาวเคลียร์ครับ ขายบ้านรถและทุกอย่าง สุดครับ ไม่ไหวละ หรือใครพร้อมจะดูแลกิจการต่อ ติดต่อผมหรือผู้จัดการส่วนตัวผมได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวลงรูปให้ครับ ขายทุกอย่างที่มี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด